โอ้พี่น้องนอนให้นมลูกดีๆ ฮ้องโอ๊ดบาดเดียว แล้วล่ะ
เอาไปกินนมทำไมอ่ะ
ให้
นมน้องนั่นน่ะ
นมลูกอยู่ดีๆ สิแม่นกัดนมแม่ มันเหลือ หมูเหลือเต้า เต้านม หมูมี12เนาะค่ะเนาะ มี12นึงเด้นี่ วันนี้แพรไหมมาให้อะไรคะ มาให้อาหารหมูเหรอ
นม
มาให้นมน้องน้ำ
เจ้าเป็ดกินนมของน้องอ่ะ
เจ้าเป็ดก็ออกคอกได้ เอ้าไล่กัน อ๋อ ตายแล้วอุตส่า
เอาเยี่ยวแล้ว
ห์นอนแบบกำลังให้นมด้วยวังหันนี่ แพรไหมเอาโทรศัพท์มาถ่ายบ่ทัน <laughs> น่าสงสารมากเลย
สงสารใคร
สงสารแม่สิ ลูกเยอะแยะเลย
ลูกมันมุ่นเนาะ
ลูกไปกัดเต้านมบ่ได้ดูดหัว เพราะว่าหมูตอนนี้มี14ตัว แต่นมมี12เต้า ก็เลยเป็น
เฮ้ยตั๊กแตน
เฮ้ย เต้นมาจากไหน ก็เลยเป็น <laughs> แย่งกันเนาะ
จะกัดน้องหมู ทำไม
บ่ครบเต้า
น้องวิ่งไล่จับมัน
อันนี้
อ้าว เที่ยวอีกแล้วเที่ยว
ต้องเอาน้ำให้อีกไหมเนี่ย มันแห้งไปแล้วนี่ ไปมั่ง เอาเพิ่นกินแล้วมันก็หยอกกันนะ เล่นกัน น้องตะแนงตะนอง
เอาจีนายอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงจีนายน้อย
อ้าว จีนายอยู่กับพี่ขาว
ตัวเล็กกว่าเพื่อนเนอะ
เออจะได้กับเพื่อนเลย
อันนี้ก็เล่นกัน
อันนั้นก็เล่นเตียง
เอา
กัดเตียงอยู่
กินแล้วผู้สิเข้าไปอยู่โหมดของเพิ่น
อ้าวจีนายนอนแล้ว
ได้กินหรือเปล่าไม่รู้จีนายอ่ะ
ตัว จีนายตัวน้อยแค่ตั้งแค่นี้เฉยๆปวดขา อันนี้จะถ่ายดู เห็นไหม
แพรไหม เดี๋ยวมันตื่น
มันไม่ตื่นเลย จอมันมืด แม่มันกินอะไรอ่ะ แม่มันกินอะไร
หมู10 วัน